โอเคโอเคขวัญละนั่นละอืมหกสิบห้าบาทได้ขึ้นฝืนขึ้นชีพพี่น้องเอ้ยนั่นละเอาเงินมาอีก อุ้ย big win เจ็ดสิบเจ็ดบาท อุ้ยดอกนี้ ดอกนี้ super win โอ้โหมาแบบอหย่างวะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเด้อ ใครอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หมอยบ่ทันหลาย อย่าเพิ่งมาเบิงเด้อ อย่าว่าบ่เตือน
สวัสดีครับผมมาพบกับรายการสล็อตนายฮ้อยนะครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่กับบักโลมาหมาคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผมเอาทุนมาห้าสิบเอ็ดบาท ก่อนพี่น้องสิรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ให้ผมเลยเด้อ <laughs> เออไปพอเราก็ไปกันเลยเฮากับทุนห้าสิบเอ็ดบาทเกมโรมามามื้อนี้อันดับแรก bet ก่อนจัดไป bet สี่จุดห้าบาทกับ auto turbo สิบเทียบอกเลยว่าเน้นๆดอกนี่ขอหนักๆ <laughs> เอาเห็นบ่เห็นบ่ สามสิบหกบาทอ่ะเอามาเสยอ่ะเอามาได้เสยอ่ะ <laughs> เอาจาก bet สี่บาทได้สามสิบหกบาทก็ถือว่ากำไรเท่าโตเติบอยู่ จังหวะนี้วางได้อีก หมุนโอ้มันหมุนนวงๆเนาะช่วงนี้เนาะ โอเค บาทเดียววะ <laughs> โอ้ หามเอ้ยเห็นเล่มกินครับกูเดี๋ยวห้อนสองเดี๋ยวห้อนก้อนเดียวเองตอนนั้นบาทเดียวโอเคมาอีกบาทหนึ่งได้ได้แล้วสองก้อนแล้วตอนนี้ <laughs> หามเอ้ยอุดอกนี่อุ้ยหนางามเด้เนี่ย เออนั่นแหละขวานลงมาอีก ให้ไปแดกมาโอเคองุ่นในอยู่ส่วนหนึ่ง ลงมาอีกอืมหนายังงามหนายังงามแต่ว่าองุ่นมาขวางกระด้ง <laughs> เอาวะ เอาวะมาดู อุ้ยตายดูขึ้นแล้วดูขึ้นแล้ว โอ้โหนวงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็นวงเนี่ย ตอนนี้เวลาที่ผมเล่นก็อยู่ประมาณ สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีกับอีกสี่สิบวินะครับผม <laughs> ไม่ได้เวลาเป๊ะวะ สี่ทุ่มเด้อผมบอกเลยว่าผมให้สี่ดาวห้าดาวไปเลย เวลาแตกดีของเกมเริ่มมามา จัดไปหนักๆเลยพี่น้องสี่ทุ่มสี่ทุ่ม <laughs> ส่วนยามเช้าประมาณแปดโมงถึงเก้าโมงนี่แหละ ในการเดินเบ็ดมื้อนี้บ่มีหยังหลายส่วนมากจะเป็นเทอเป็น auto เออส่วนมากจะเป็น auto turbo เพราะว่าเพราะว่า auto turbo อ่ะ มันแตกดีอีหลี <laughs> อีหลีมันแตกดี ผมลองมือแล้วกดมือเอง กับ auto turbo auto turbo แตกดีกว่าบักหลายเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเอ้ย เอาบอกไปบอกมาเรียนสิบหกบาทพี่น้องตายแล้ว เอาชิบหาย <laughs> เอา เอาสิบเอ็ดบาท เออเจ็ดบาท โอเคโอเคขวัญมานั่นละอืมหกสิบห้าบาทเด็กขึ้นฝืดขึ้นชีพแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นละเอาเงินมาอีก อุ้ย big win เจ็ดสิบเจ็ดบาท <laughs> อามเอ้ยกูได้ฝืดขึ้นชีพแล้วเว้ยเกือบแล้วกู เกือบแล้วข่อยเกือบแล้ว เดินไปแล้วเจ็ดจุดห้าบาทนี่ <laughs> เกือบแล้วเกือบไม่ได้เล่นต่อแล้วไปรถเป็นลงเฮาบ่ไหวบ่ไหว auto turbo สิบเทียคือเก่าจวดจวดไปเฮา วางไหนต่อ โอ้โอ้สามบาทว่ามันสิบ่แตกให้โอเคดอกนี้สิบบาทวะ อืมบ่มาต่อบ่มาต่อ อ๋อตอนนี้กำไรจักบาทกำไรยี่สิบกว่าบาทเดี๋ยวโอ้ยเหรียญมาบวกโดนคุณแต่กำไรยี่สิบกว่าบาท <laughs> โอ้ยหมุนอยู่ หมุนจนขี้ข้านหมุน ได้กำไรยี่สิบบาท สุดยอดอีเด็ดได้กำไรเศร้าหนึ่งดิ <laughs> อ่ามึงเอ้ย โอเคพี่น้อง ส่วนผู้ใดอยากอ่าได้เครดิตฟรีเด้อ ในไลฟ์สดเด้อมื้อนี้ผมจะมีการไลฟ์สดสองรอบคือช่วงบ่ายกับช่วงเย็นเด้อ เดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งลิงก์ทิ้งลิงก์เพจเพจที่ผมจะไลฟ์สดอ่ะไว้อยู่หม่องคอมเมนต์เด้อคอมเมนต์ให้พี่น้องสามารถกดติดตามไว้เด้อเวลาไลฟ์สดผมผมบ่มีบอกนะ ก็คือผมว่างตอนไหนผมสิมาไลฟ์ให้พี่น้องกดติดตามไว้เด้อว่าผมสิมาไลฟ์ช่วงไหนของดีๆมีจำนวนจำกัดเด้อพี่น้องเอ้ยเครดิตฟรีเด้อ โอเคเดี๋ยว free spin เขามา free spin ซีเทียตรงไหนหรอวะคงสิบ่เกลือมั้ง โอ้ยตายแล้วตายแล้วหมุนติ้วติ้วอยู่มิง อืดเออหมุนเอาได้เงินจังซี่เพราะว่า แต่หมุนเอาเสียเงินนี่หัวร้อนแท้ๆผมว่า โอเค นี่วะอืมนั่นล่ะ อุ้ยบ่มาวะ พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้เด้อผมก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆไว้เด้อกับช่อง สล็อตนายฮ้อยมันเป็นช่องใหม่เด้อช่อง ช่องที่ผมเปิดใหม่เด้อ กับผมก็ขอฝากติดตามเป็นกำลังใจผมไว้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่อนละเริ่มอ่อนละ <laughs> โอเคเก้าบาทหามึงเอ้ยแต่ต้องเครื่องแผง ได้เก้าบาท โอ้ยตอนนี้เขามีเขามีกำไรเท่าไหร่เนี่ยกำไรเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบเอ็ดบาทเออ เดี๋ยวมาบอกโดดผมตั้งได้เจ็ดสิบเอ็ดบาทพี่น้องเอ้ยใช่พ่อลอยอยู่ <laughs> โอ้ ได้ได้ซาหาได้นอมอันเบ็ดหาเอทุนหาสิบบาทนี่ ส่วนที่ปันได้นี่ผมว่าสิเอา ผมว่าสิเอาเอาเอาจักห้าร้อยกว่าบาทก็พอแล้วว่าหลายดอกมื้อนี้เพิ่นแล้ว <laughs> นี่ไหนผมว่า ผมว่าคันผมพอหาเราดิผมว่าผมผมคงสิบ่พอดอกผมว่า <laughs> ผมคิดไปแล้วดิ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยแสบคอ ไปไปสิบสองบาทเท่า ว่าได้ว่าได้ว่าได้เออสิบหกบาทว่ะกำไรสี่บาท <laughs> เออให้กำไรอยู่สี่บาทเว้ย ไปเรื่อยไปเรื่อยมันมันน่วงเนาะ มึงเนี่ย ข้างว่าสัน หามึงเอ้ย โอ้ยหมุนริวๆอยู่ตายแล้วตายแล้ว เบรกเบรกเออเบรกแปดบาท <laughs> โอ้ เบรกหน่อยเบรกติดให้ นี่วะ นี่วะโอ้ยหมุนโดนกระโพด ขึ้นนวงว่ะพี่น้อง เรื่องเขามันเล่นหลายเนาะช่วงนี้เขามันอาจจะเล่นหลายเติบอยู่ช่วงสี่ทุ่มกว่านี่เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่มันแตกดีแจกหนักกว่าสัน ก็น่าจะเล่นหลายเติบอ่ะมันเล่นนวงขนาดนี้มึงส่งเหรอ หมุนติวติวอยู่เนาะ <laughs> ตอนนี้ผมก็พูดไปหนามาแล้วพี่น้องเอ้ยเงินกับอยู่ร้อยหนึ่ง ทุนห้าสิบบาทแต่กำไรห้าสิบบาท โอเคเดี๋ยวมาร้อยยี่สิบรอบไปนี่ โอ้ยข้าง อ่านี่บ่เป็กเลยบ่เป็กเลย <laughs> บ่เป็กเลยแบบนี้ นวงหายนวงขาด เอามึงดู โอ้อ๋อสี่บาทเนาะเอาอยู่ดอก โอเคสี่บาทอีก <laughs> โอ้ยเอาให้หลายกว่านี้แน่ก็ได้ อาจจะสามสิบสี่สิบบาทหมดนะ อุ้ยโบนัสพี่น้องคือขันให้ปลาแดกบ่มากขวางนะ ไปรถเบนซ์ลงเฮา เบ็ดเก้าบาท ชัวลงไปสิบแปดบาท มาอีกนั่นละหกบาทเออว่ารถเบนซ์ก็แตกดีแต่ว่า <laughs> คือมารัวๆว่ารถเบนซ์นี่ไหม อู้ดอกนี้ ดอกนี้ super win โห โหมาแบบอีหยังวะ ปาด เอาวะเอาเรื่องวะ โอเคอุดอกนี้เก้าบาท บ่ถือว่ารุ่มอุ้ยสิบแปดบาท โอ้บ่ถือว่าขาดทุน <laughs> อ๋อตอนนี้แม่สามร้อยแปดสิบสามบาทวะดอกเดียวเน้นๆเลยเมื่อกี้ super win มาดอกเดียวเน้นๆเลยเมื่อกี้ ขออีกจักดอกเลยนะอ้าวขออีกจักหลอดไม่น่าวะ โอเค ตัวกับนวงเว้ย ได้มาสี่ร้อยแล้วตอนนี้ กำไรสามร้อยห้าสิบบาท <laughs> วิบ่แตก เว้ย จะว่าโดดขึ้นเถอะเว้ย อุ๊บอืมกระโดงอีกนั่นละสวยงามชั่วลงไป ไหนวะอุ้ยกระโดงมาอีกชั่วมันลงไปอีกอีกเทียงไหม free spin พวกเขาให้วะมันให้แค่สาม combo มันก็หายไปเลย <laughs> บ่ว่ากันบ่ว่ากัน ไป bet ต้องมีทุนแล้วทุนต้องสามร้อยแปดสิบสองบาท bet สี่สิบห้าไปเลย ชัว เป็นได เป็นได bet สี่สิบห้าเป็นได โอ้ my god โอ้ my god <laughs> สองร้อยแปดสิบห้าบาทโอเคผมได้มาหกร้อยพี่น้องผมพอผมพอผมขอไปต่อมันใกล้หอดพันแล้ว <laughs> เป็นไง อยากได้ตอนแรกอยากได้ห้าร้อยเด้ตอนนี้อยากได้พันแล้วไปดิอื้อเป็นไง ใกล้หอดพันแล้ว มันต้องหอดละพันมือนี่ มันต้องหอดละพันมือนี่ มาแปดร้อยสี่สิบสองบาทแล้ว ก็ฟันอีกบ่ บ่ไก่เออเห็นแสงรีบๆไปอุโมงค์แล้วตอนนี้ <laughs> เบเจ็ดสิบห้าเขาจัดไปหนักๆ มึงดู บ่มึงกับกูละมื้อนี้พญาแมว <laughs> อือ ไหปลาแดกสามไห โอ้ยหมดบ่มาต่อว่ะ เสียดายเสียดาย บ่เป็นหยัง ลดเบ็ดลงเฮาหนักโพด เดี๋ยวมันมาถึงพัน <laughs> ชัวลงมา มันบักโดนมันบักโดน โอ้ยตายแล้ว นี่ต่อมา โอ้โอเคร้อยห้าสิบมันสิบ่แตกให้ เออให้ไปได้อีกสามไหสิบห้าบาท มันก็บ่มาต่อเว้ย มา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  ร้อยกว่าบาทเองร้อยยี่สิบกว่าบาทเองอะเบียดเจ็ดสิบห้าไปเลยอุ้ยดอกนี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ดอกนี่พี่น้อง ไปต่อ <laughs> เอาจะทันหาเลยบ่อีดอกนี่ พันหาแล้วมันต้องหอดสองพัน มันต้องหอดสองพันผมขอสองพันซะเนาะเนาะเนาะผมขอสองพันซะ โอเค ไม่ง อีกสามร้อยกว่าบาทพี่น้อง สองพัน มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้วไปเฮาไปต่อขอสองพันซะ ไปเฮาไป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  let's go ป๊าดเดี๋ยวมาพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทตอนนี้พี่น้องเอ้ย ทุนเราห้าสิบบาทเลย ป๊าดเบิ่งกำไรเฮาดูพันหกร้อยเฮ้พันหกร้อยสี่สิบกว่าบาท อ๋อที่เบิ่งเอาทุนห้าสิบบาททำให้พี่น้องควรถอนเด้อได้หลายปานนี้เด้อบ่ควรเล่นต่อเด้อ แต่ผมว่าผมอยากเล่นต่ออยู่พอผมอยากให้มันได้ สองพัน มันดีแค่เท่าไหร่นี่สามร้อยกว่าบาท ไปให้มันสองพันนั่นน่ะ สองร้อยเจ็ดสิบแล้วโอเค โอเคสองร้อยเจ็ดสิบแล้ว ใกล้แล้วอีกแปดสิบบาท เอามาแล้วแปดสิบบาท มาสิบห้าบาท อุ้ย ขอละขอละ ขอละ สองพันละ อุ้ยสามสิบมีรุ่นมีรุ่นอื้อกระโดดมาอีกชัวร์มานั่นละสวยงาม โอเคสี่สิบห้า มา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 พี่น้อง ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท ชื่อเจ็ดสิบห้าโอเค อุ้ยผมมาต่อ หามึงเอ้ยผมมาต่อว่ะ โอ้ยไอ อันบักเก่งประทูข้างล่างเมื่อกี้ไหมคำบักสปาตันสองตัวมามาขวางได้ ผมมาข้างในกับพ่อเมื่อกี้ อ๋อมาแบบหาแถวอ่ะเมื่อกี้ ไปลงไปลงก่อนเดี๋ยวมันเหมือนหลายกว่านี้ มันจะเป็นหอดสองพัน โอเคสี่สิบห้าบาท ตายละแล้วก็หมดไป หอดบ่เนาะสองพันนี่ ต้องหอดแล้วว่ามือนี้ บ่หอดบ่ยอมครับผมบอกเลยผมบ่หอดผมบ่ยอม <laughs> เออสิบห้าบาท ชวนไปสิบห้าบาทอีกกระดุงดอกนี้ นั่นละสี่แยกปากหมาเขาเอิญ <laughs> สี่แยกพอดีพอดี โอเคเบสเจ็ดสิบห้าไป ต้องได้แล้ววะสองพันนี่อุ้ย เจ็ดสิบห้าบาทโอเค มาทีเดียวมา ไปแล้ว ขอสวยๆเน้นๆนะมา สวยๆเน้นๆมา อุ้ หน้าออกอย่างงามแต่พอแตกให้ เสียดายวะ เออสามสิบ ตายแล้วเดี๋ยวพันหาพี่น้องเอ้ยจากสองพันข่อย เป็นเจ็ดสิบห้าไป ตายแล้วจากสองพัน เอ้ยจากพันเท่าไหร่พันเก้าตอนนี้เหลือพันสี่แล้ว เอ้ยได้บ่เนาะแม่นแม่นเนาะบัดนี้เมื่อมันเล่นผมละตีโลมานี่ <laughs> เมื่อมันเล่นผมละตี <laughs> ตายแล้วไปเบ็ดร้อยห้าสิบดูปัดใจดู บ่มึงกับกูละโลมามื้อนี้ บ่มึงกับกูละพญาแมว ดอกนี่ โอเค โอเคพี่น้องสองพันแล้ว สองพันแล้ว พอ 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 พอเลยสไตล์ สไตล์สล็อตนายฮ้อย แตกแล้วหนี้อย่าอยู่โดนมันสิหมดดากไปพี่น้อง ไปถอนกันห้องก็จากไปกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ผมเด้อเจอกันมือหน้ามือหลังกับผมเจอกันในช่วงไลฟ์สดกับผมสวัสดีครับ